สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ใกล้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหานะ <coughs> วันนี้จะมาดู BROOK นะครับ BROOK อืม นี่ทางขวานี่เป็นรายเดือนนะครับ สังเกตไหมว่า มันก็เป็นขาขึ้น แต่เพียงแต่ว่า เอ่อ แท่งเนี่ยมันขึ้นไปถึงบาทสามสตางค์แล้วมันก็ย่อลงมา แต่มันก็ย่อเยอะนะ นี่มันก็ยังลังดูอยู่ว่ามันจะพักฐานแล้วขึ้นต่อหรือเปล่าดูรายเดือนนะ ต้นทุนส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้ ราคาเท่าเราเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด บาทพอดีเป๊ะ นี่รายรายเดือนนะ ต้นทุนในรอบอะไรตั้งแต่หนึ่งสามนะครับ กี่ปีเนี่ย เจ็ดแปดปีพอดี ต้นทุนก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเราซื้อเราก็ไม่เสียเปรียบ อันนี้มันก็เป็นเป็นขาขึ้นอยู่นะ อันนี้เราก็มาดูภาพเล็กลงนะฮะ อืมถ้าเล็กลงมาดูรายอาทิตย์ รายที่ต้นทุนจะต่ำกว่าเราหน่อยหนึ่ง หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เฉลี่ย อันนี้ตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมา หรือเราจะเอาสั้นลงเอาสอง เนี่ย เอาสองปีสามปีก็ได้ ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเนี่ยครับ มันอ่าถ้าทำเฟรมอันนี้ มาดูนะครับ มัน รายที่เนี่ยพักฐาน อันนี้มันยังจะไม่ใช่ขาขึ้นจนกว่ามันจะทะลุเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด ตังค์ เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์นะ อันนี้มันก็โอเคดูไม่แย่ แต่ มันบอกยากนะ ตอนนั้นผมก็ซื้อไปที่เจ็ดสิบแล้วผม ก็ถ้าบอกว่าถ้าเกินเจ็ดสิบแปดผมจะซื้อมาหนึ่ง ต่ำหกสิบแปดก็คัดลอส มันต่ำหกสิบแปดผมก็คัดไป คัดไปแล้วเนี่ยมันดันไม่ลงก็เลยต้องซื้อคืน เออ ซื้อคืนกลับมาแล้ว แต่มันก็มันก็ยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่า เพราะว่าตอนมันหลุดตรงนี้วันไหนสองวันก่อนนะ หรือสองถึงสามวันก่อน เราก็มาดูรายวันนะ รายวันเนี่ยเริ่มมีสัญญาณกลับตัว มันก็จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งเล็กๆ ก็ถือว่าห้าสิบ ห้าสิบกันยังบอกขึ้นไม่ได้นะ ถึงแม้ ไอ เอส ไอ จะมากกว่าห้าสิบ ต้นทุนเขาก็อยู่เนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดเหมือนกัน เนี่ยแนวรับก็อยู่ในหกสิบแปดเนี่ย เส้นสังเกตเนี่ย รายวันนะครับ เส้นเนี่ย มันตรงพอดีเลยนะ กับ volume profile กับเส้นต่ำเดิมเนี่ย เป๊ะเลย นี่จะทำยังไงเราก็มาดู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ วีคดีมันดีนะฮะ แต่มันยังคงยังไม่วิ่งแรง มาดู สองชั่วโมง สองชั่วโมงนี่ถือว่าโอเคนะ ฟอร์มตัวดีมาก ไม่แน่นะ พรุ่งนี้อาจจะวิ่งขึ้นไป เนี่ยตี trend line ก็ได้สองชั่วโมง มันไม่หลุดนะ จะได้ที่ ถ้าตี trend line เนี่ย ถ้าไม่หลุดมาเราก็ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ถือต่อไป ถ้าหลุดเราก็ต้องขายนะ หุ้นพวกนี้ หุ้นปั่นนะ ถ้าตามระบบหลุด trend line หรืออะไร อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ ขายนะก็ cut ก็ต้อง cut loss นะเพราะเราไม่เก็บไว้มันมันไม่ใช่ปตทหรือ เอ โอ ที อะไรเงี้ย หรือแบงค์เนี่ย หุ้นที่เป็นเซ็ตร้อยเนี่ย เราอาจจะถึงทนถือได้อาจจะนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกตัวที่ ที่เราจะต้อง cut loss เสมอไปตามระบบก็คุณต้อง cut นะแต่เราคิดว่ามันมันใช่ คิดว่ามันหลุดแล้วก็ต้อง cut แต่มันบางคนก็ดื้อก็ไม่ cut ก็ไม่เป็นไรถ้าหุ้นดีแต่ถ้าหุ้นพวกเนี้ยเป็นผมนะผมก็ทำไปแล้วไง ผมเจ็ดสิบไปเจ็ดสิบหกผมก็ไม่ได้ขายผมคิดว่ามันจะผ่านเจ็ดสิบแปด พอมันลงหกสิบแปดผมก็ cut loss ไปเสียสองตังค์แล้วผมก็มาซื้อใหม่ อืมก็ไม่เป็นไรอ่ะพวกนี้ ก็เนี่ยแนวรับก็อย่าให้หลุดเนี่ยตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหกสิบห้าแล้วนะฮะเพราะมันมันทำโลเดิมแล้วแนวต้านเนี่ย แนวต้านแรกเนี่ยเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดแต่ผมคิดว่า น่าจะตัวนี้นะ ถ้าผ่านตรงนี้เจ็ดสิบแปดตังค์จะวิ่งแรง อืม อันนี้ไม่รู้นะว่ายังไงแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเด้งได้เพราะว่าเนี่ยถ้ารายวันมัน มันมัน เหมือนซิกแซกมันขึ้นมาแล้วหนึ่งแท่งนะรอรอรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งว่าอย่างไรคราวนี้ ดูนี่แล้วกัน เนี่ยครับ เพราะว่ามีคนถามมาว่ามันมันตามบิตคอยน์ไหมมันจริงๆมันไม่ได้ มันไม่ได้ตามเลยนะ ดูนะครับเราหาบิตคอยน์นะอันนี้เป็น ของ BROOK เขาถึงแม้เขาจะไปซื้อบิตคอยน์แต่มันก็ดูกราฟมันมันก็ จะว่าเหมือนไหมเนี่ยผมก็ดูไม่ออก อืมมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเพิ่งมาซื้อไม่นานนะ เขาเพิ่งมาซื้อบิตคอยน์ผมก็ไม่ได้อ่านข่าวแต่ผมมีคนถามมานะว่าเขาซื้อผมไม่รู้เขาซื้อปริมาณเท่าไหร่เขาน่าจะติดดอยอยู่มั้ง ผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเขาถามว่าดูกราฟให้กันดูกราฟมันมันเหมือนบ้างมันมันไม่เหมือนนะดูรายอาทิตย์ก็ได้ รายอาทิตย์จริงๆก็ดูไม่ได้เพราะว่าเห็นเขาซื้อเพิ่งซื้อมาใช่ไหมฮะเพิ่งซื้อบิตคอยน์เขาลงลงทุนในบิตคอยน์ไม่นานนี้เนี่ย จริงๆเออมันก็คล้ายกันนะ <laughs> เออเฮ้ย เออมันก็คล้ายเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าบิตคอยน์ทะลุ high มันก็อาจจะไป high มั้งไม่รู้ดิ แต่มันต่างกันเนี่ยดูดูนะครับ ต้นทุนบิตคอยน์อยู่แค่พันเดียวนะครับ เก้าพัน แต่ต้นทุนโบรกเกอร์เอาเขาเพิ่มทุนได้มั้งไม่รู้ดิ มันมันอยู่ที่เจ็ดสิบ เนี่ยจะว่าเหมือนก็เหมือนไม่เหมือนก็ไม่เหมือนเอาดูมันอีกทีหนึ่งเอาชัวร์ มันยิ่งไม่เหมือนใหญ่เพราะว่าเขา นานมาแล้วบิตคอยน์ เออ ดูไม่ได้อะแต่แต่ถ้าราย week ยังโอเค อันนี้ก็คิดว่ามันเหมือนแต่ผมก็ไม่รู้นะมันวิ่งมันมันจะวิ่งตามบิตคอยน์ป่ะนะ เออ ดูถ้าดูรายวันนะครับเหมือนไหม ครับตั้งแต่ต้นปีแล้ว year to date ให้ให้ time frame เท่ากันนะ เนี่ย time frame ตัวนี้เป๊ะ เหมือนไหม ไม่เหมือนนะครับ อืม มันไม่ค่อยเหมือนบิตคอยน์อะไรก็อย่าไปคาดหวังมันมากก็เห็นไหมไอ้ช่วงนี้บิตคอยน์ขาขึ้นมันก็ยังไม่ขึ้นเลย หรือเขาเขากักไว้ อันนี้เราไม่รู้ก็โอเค ก็ระวังแล้วกัน ก็แนวรับก็หกสิบห้า แนวต้านหกเจ็ดสิบแปดถ้าเจ็ดสิบแปดซื้อเพิ่มนะครับ อืมแต่ถ้าหลุดนี้ก็ต้องขายเลยถ้าไม่ขายก็แนวรับต่อไปห้าสิบแปด ห้าสิบหกนี่สุดท้ายละ ถ้าหลุดห้าสิบหกก็เลิกเล่นเลยอ่ะไม่ต้องเล่นแล้ว อืมนอกจากมันจะเด้งกลับมาแต่คิดว่าถ้ามันหลุดคงไม่มาแล้วมั้ง โอเคนี่แค่นี้กัน BROOK นะครับ